ครับท่านผู้ชมครับ เที่ยงนี้ที่นครเมืองบึงกาฬมีฝนตกนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าที่อื่นตกไหมนะครับ แต่ว่าตกอยู่แต่ก็ลมไม่มีครับพี่น้องครับตก ก็ไม่แรงนะครับแต่ก็ดีนะตกมาได้คลายร้อนมั่งนะครับโอ้เมื่อวันสองวันที่ผ่านมานี่ อากาศมันร้อนสุดๆเลยครับท่านผู้ชม ฝนตกมา มั่งนี้ก็โอ้คลายร้อนได้มากๆเลยนะครับ ไม่รู้ที่อื่นเป็นยังไงแต่ว่าพยากรณ์อากาศทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่ก็ตกกันทั่วนะ อาจจะมีที่ใดที่หนึ่งมีลมกระโชกแต่ว่า แรงบ้างแต่ว่านครเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬไม่มีลมนะครับลมไม่มีตกก็ ไม่ตกหนักเท่าไหร่ครับตก ปล่อยๆรินปล่อยๆนะครับท่านผู้ชม ก็ดีก็ไม่ตกกันเลยครับท่านผู้ชม <laughs> ฝนตกมาก็ทำให้อากาศเย็นลงนะครับ ถ้าไม่งั้นก็โอ้อากาศสุดๆร้อนเหลือสี่สิบหรือเปล่าไม่รู้นะวันสองวันที่ผ่านมานี่ นะครับพี่น้อง ตกช่วงใกล้จะเที่ยงเที่ยงเที่ยงนะครับท่านผู้ชมตกก็ ไม่ ไม่นานนะครับ ตกแป๊บเดียวก็ไปนะครับ ก็มีฟ้าร้องแต่ว่าไม่มีลมกระโชกนะครับก็ดีอย่างไม่มีลม เห็นฝนตกมาอย่างนี้ก็ นึกถึงใกล้ฤดูทำไร่ทำนาของพี่น้องแล้วนะครับสำหรับภาค จังหวัดบึงกาฬนี้ส่วนใหญ่ก็จะทำนาหว่านกันนะครับเดือน เมษานี้เมษาพฤษภาก็หว่านกันแล้วนะครับพี่น้องสำหรับ จังหวัดบึงกาฬนะชาวไร่ชาวนาแต่ว่าที่อื่นไม่รู้ยังไงแต่ในส่วนของจังหวัดบึงกาฬนี่เขาจะชอบนาหว่าน มันต้อง สิ้นเปลืองแรงงานมาดำนะครับหว่านครั้งเดียวก็จบเลยนะครับรอเกี่ยวอย่างเดียวนะครับ จังหวัดบึงกาฬนี้เป็นจังหวัดที่มี ฝนตกชุกครับท่านผู้ชมฝนตกตลอดไม่เคยแล้งเลยนะฮะ ปีนี้ก็คงจะ เหมือนกับทุกปีนะครับท่านผู้ชมข้าว ปลาอาหารโอ้อุดมสมบูรณ์จังหวัดบึงกาฬสวนยางพาราเศรษฐกิจดีนะครับ คนก็ หลั่งไหลมาเที่ยวกันนะครับท่านผู้ชมมาเที่ยวกันนะครับ เป็นจังหวัดใหม่ก็ไม่ใหม่เท่าไหร่นะครับก็หลายปีแล้วล่ะมาตั้ง เป็นสิบปีแล้วนะครับเปิดใหม่ก็ จังหวัดที่ตั้งใหม่ก็ เป็นเรื่องปกติธรรมดาแล้วครับคนก็อยากจะมาดูมาชมบ้างติดลำน้ำโขงนะครับ ครับผมจังหวัดบึงกาฬ ฝั่งตรงกันข้ามก็จะเป็นเมืองปากซันนะครับท่านผู้ชมเมืองปากซันประเทศสปป.ลาวนะครับพี่น้อง ใครมาบึงกาฬก็เหมือนกับว่าได้ไปเที่ยวเมืองปากชันนั่นนะครับท่านผู้ชมมองเห็นฝั่งทางโน้น ถ้าไม่ข้ามไปก็มองเอานะครับท่านผู้ชม อีกหน่อยก็ สะพาน ทำสะพานเสร็จปีหกหกนี่ก็ คงจะสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับท่านผู้ชมใครอยากจะมาเที่ยวบึงกาฬอยากจะข้ามไปนั่ง ฝั่งทางโน้นบ้างก็คงจะไปได้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ พื้นที่ติดกับ ภูเขาควายด้วยนะครับมีที่เที่ยวฝั่งนู้นมีที่เที่ยวเยอะแยะครับพี่น้องครับฝั่งสปป.ลาวนะ มีที่เที่ยวเยอะแยะเหมือนกันนะครับ ลงไปใต้ก็โน่นนะครับท่านผู้ชมทางปากกระดิ่ง เมืองอ่า นครพนมติดกับนครพนมก็จะเป็นแขวงคำม่วนไปทางโน้นนะครับท่านผู้ชม พื้นที่แถบนี้ก็ทำไร่ทำนาเหมือนกับบ้านเรานะครับท่านผู้ชม ส่วนใหญ่คนฝั่งทางโน้นชอบมาทำงานฝั่งนี้นะ ชอบมาทำงานประเทศไทยเราว่าเงินดีเขาบอกอย่างนี้นะครับพี่น้อง ถ้าใครมาทำงานในเมืองไทยก็จะมีบ้านหลังงามหลังใหญ่ๆโตๆ เหมือนกับคนบ้านเราที่ไปทำงานเมืองนอกนะครับ ถ้าใครไปทำงานเมืองนอกสมัยก่อนบ้านเราก็มีบ้านหลังสวยหลังงาม อันนี้ก็เหมือนกันครับสปป.ลาวถ้าใครมาทำงานประเทศไทยก็จะมีเงินมีทอง กลับไป ทำบ้านทำอะไร ส่งเงินกลับบ้านมีเงินส่ง กลับไป ประเทศของเขานะครับท่านผู้ชม แต่ว่าช่วงนี้ก็ไปมาไม่ได้นะครับแล้วว่าจากโรคโควิดก็ลำบากก็ไปไหนมาไหนก็ด่านก็ เปิดเฉพาะส่งสินค้านะครับแต่ว่าคนยังรอไปก่อนนะครับ คนที่จะมาทำงานทำอะไรก็คงต้องรอ นะครับฝนตกนะครับพี่น้อง บ้านเราที่อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬฝนตกดินปรอยๆครับท่านผู้ชม ทำให้อากาศเย็นดีครับ ทำให้อากาศเย็นสบายสบายเลย เที่ยงนี้ ครับคลิปนี้คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวสมบัติด้วยนะครับท่านผู้ชมเอาไว้พบกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชม หายร้อนครับแล้วครับท่านผู้ชมฝนตกมา ทำให้จังหวัดบึงกาฬเย็นสบายเลยมีลมโชยเบาๆจากริมฝั่งโขงโอ้มันเย็นสบายจริงๆนะครับพี่น้องครับ ผิดกับสองสามวันที่ผ่านมาโอ้อากาศร้อนมากๆเลยพี่น้อง